สำหรับเพื่อนๆชาว Discord ที่กำลังหาวิธีการส่ง link เชิญเพื่อนหรือเชิญคนอื่นเข้าดิสเรานะครับ แบบง่ายๆให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ห้องนั้นนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นนะ ที่เพื่อนๆต้องการจะส่ง link เชิญ จากนั้นในส่วนของชื่อเซิร์ฟเวอร์ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงมานะครับ จะเจอกับเมนูที่เขียนว่าเชิญคนนะครับ หรือว่า invite นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปคน ให้เราจิ้มลงไปได้เลย ในส่วนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเชิญเพื่อนนะครับ ที่เป็น friend กับเราอยู่แล้วเนี่ย สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าชื่อเพื่อนของเรานะ เมื่อเจอแล้วก็กดที่คำว่าเชิญด้านหลังตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดของใครนะครับ ไม่เจอเพื่อนของเรานะครับ เราสามารถกดที่คำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับ ปุ่มสีม่วงตรงนี้ปุ๊บ และเอาลิงก์เนี้ยส่งไปทาง ไลน์ ทาง Discord หรือ Facebook เนี่ยให้เพื่อนของเรากดเข้ามาได้เลย และบนหน้าจอของคนที่ถูกเชิญนะครับอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนของเราเนี่ยกดที่ลิงก์นี้นะครับ หรือว่ากดที่ปุ่มจอยเนี่ยเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่าแล้วก็ให้เพื่อนของเรากดที่ปุ่ม accept เข้ามาได้เลย เพียงแค่นี้นะครับ ในห้องของเราเมื่อกี้หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ก็จะมีเพื่อนของเราโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองแบบนี้ครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยอะไรยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ